ซินแสบาร์โค้ดชีวิตสวัสดีครับในเดือนมีนาคมนี้ยังมีดาวย้ายอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีดาวใหญ่ก็คือดาวพฤหัสด้วยนะครับสำหรับใครที่เปิดมาดูครั้งแรกนะครับเจอผมเป็นครั้งแรกเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าช่องของเราเนี่ยเป็นการดูดวงแบบเจาะจงนะครับคำว่าเจาะจงก็คือว่าไม่ได้แบ่งคุณตามราศีตามวันเกิดแบบทั่วไปนะครับสิ่งที่คุณจะต้องรู้ก็คือว่าคุณต้องรู้ลัคนาราศีที่ถูกต้องครับซึ่งจะต้องได้มาจากเวลาเกิดเท่านั้นครับเราได้เตรียมระบบนะครับให้คุณสามารถเช็คลัคนาราศีที่ถูกต้องของคุณได้ก่อนที่จะมาฟังคลิปในวันนี้นะครับโดยคุณเพิ่มเพื่อนทาง LINE นะครับเปิด LINE ขึ้นมาครับแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็ใส่ @ZINZAE นะครับหรือว่า @ซินแสนั่นเองครับเสร็จแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนครับจะมีปุ่มผูกดวงนะครับคุณสามารถใส่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดครับแล้วก็ใส่โค้ดแนะนำนะครับ456นะครับเพื่อที่จะได้เริ่มต้นใช้งานฟรี30วันนะครับรวมไปถึงจะได้กดเข้าไปดูลัคนาราศีที่ถูกต้องของคุณด้วยครับลัคนาราศีเมษครับดาวดวงแรกเลยนะครับที่จะย้ายมาแล้วก็ส่งผลในเดือนเมษายนนี้นะครับก็ได้แก่ดาวศุกร์หรือว่าหมายเลข6นั่นเองนะครับจะย้ายเข้ามาในตำแหน่ง 11 นาฬิกาครับซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยคือตำแหน่งการเงินครับของชาวลัคนาราศีเมษส่งผลตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนไปจนถึงวันที่ 4 พฤษภาคมครับดาวศุกร์หมายเลข6เนี่ยส่งผลกับเรื่องการเงินและความรักโดยตรงนะครับพอเข้ามาในตำแหน่งการเงินเองเนี่ยก็แปลว่าเรื่องของเงินเนี่ยก็จะหาได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีเงินเข้ามาได้หลายทางครับโดยเฉพาะเงินเนี่ยอาจจะได้มาจากเพศตรงข้ามด้วยนะครับมีโอกาสได้เงินจากเรื่องของสวยๆงามๆใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับของสวยงามของแฟชั่นอยู่แล้วเนี่ยก็มีโอกาสว่าเดือนนี้เนี่ยจะทำยอดขายได้มากกว่าเดิมนะครับหรือใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าเครื่องประดับนะครับความบันเทิงนะครับหรือร้านอาหารก็ตามนะครับทั้งหมดนี้ก็จะส่งผลดีเช่นเดียวกันครับส่วนใครนะครับที่ในช่องนี้เองเนี่ยมีหมายเลขที่ส่งผลดีกับหมายเลข6นะครับเราเรียกว่าดาวคู่มิตรกันนั่นเองนะครับก็ได้แก่หมายเลข3หรือดาวอังคารนะครับถ้ามีแบบนี้เนี่ยการเงินมาไม่หยุดเลยนะครับเรียกได้ว่าถึงไม่อยากได้ก็จะได้นะครับถึงไม่สนใจก็จะมีครับต้องเรียกแบบนั้นเลยนะครับแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีหมายเลข7อยู่นะครับ6เจอ7แบบนี้ไม่ดีเลยนะครับเพราะว่า6กับ7เขาเป็นศัตรูกันครับเมื่อศัตรูมาเจอกันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับคงไม่ได้นั่งคุยกันดีๆแน่ๆครับคงต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับแล้วมาทะเลาะกันในช่องการเงินด้วยสิครับแปลว่าการเงินก็จะไม่ดีนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าเราต้องไปดูให้ได้นะครับว่าเราเองเนี่ยมีเลขอะไรรองรับหรือเปล่านะครับสำหรับคนที่ไม่มีเลขอะไรเลยนะครับก็สบายใจได้หายห่วงไปเปราะหนึ่งแล้วครับว่าจะส่งผลดีในเรื่องเงินแน่ๆครับดาวดวงที่2นะครับก็คือดาวอาทิตย์นั่นเองครับอาทิตย์เนี่ยย้ายเข้ามาในตำแหน่ง 12 นาฬิกานะครับส่งผลตั้งแต่วันที่ 14 เมษายนสงกรานต์นี้เลยนะครับไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งตัวตนครับของชาวลัคนาราศีเมษคุณจะมีโอกาสได้เป็นผู้นำนะครับมีโอกาสได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างหรือว่าได้มีชื่อเสียงโดดเด่นเป็นที่รู้จักมากขึ้นนั่นเองครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าดาวอาทิตย์นั้นเนี่ยเป็นดาวที่ส่งผลในเรื่องของความโดดเด่นความเป็นผู้นำนะครับแล้วก็การที่ทำอะไรแล้วเนี่ยได้รับเกียรติยศชื่อเสียงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าในรายละเอียดเนี่ยตำแหน่ง 12 นาฬิกาของแต่ละคนมีดาวอะไรอยู่ด้วยนะครับถ้าเป็นหมายเลข 5 หรือดาวพฤหัสอยู่นะครับแล้ว 1 เข้ามาเจอ 5 แบบนี้เราเรียกว่าดาวคู่มิตรครับ1551 คือคู่มิตรกันอันนี้เนี่ยคุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ครับคำว่าผู้ใหญ่ในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงคนอายุมากกว่าเท่านั้นนะครับอาจจะหมายถึงคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงกว่าคุณก็ได้นะครับแต่ว่าอายุเขาอาจจะน้อยกว่าก็เป็นผู้ใหญ่เช่นเดียวกันครับในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดสมมุติว่ามีเลข 3 อยู่ในช่องนี้นะครับ1เจอ 3 แบบนี้คือคู่ทะเลาะครับก็มีโอกาสนะครับที่ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคนะครับแล้วอุปสรรคนี้เนี่ยก็ส่งผลกับคุณโดยตรงซะด้วยสิครับเพราะฉะนั้นในช่วง1เดือนนี้คุณต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยครับแล้วก็รอบคอบกับชีวิตให้มากๆนั่นเองครับปิดท้ายนะครับด้วยดาวใหญ่ประจำเดือนนี้เลยครับนั่นก็คือดาวพฤหัสนั่นเองครับหรือว่าหมายเลข5นะครับย้ายเข้ามาในตำแหน่ง 12 นาฬิกานะครับก็ส่งผล 1 ปีเต็มครับตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนครับไปจนถึงวันที่ 30 เมษายนนั่นเองครับระยะเวลา 1 ปีนี้เนี่ยสิ่งที่จะได้นั้นก็คือว่าคุณอาจจะได้ไปเรียนรู้วิชาความรู้ใหม่ๆนะครับได้ไปพบเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่มาสนับสนุนช่วยเหลือครับแล้วก็อาจจะได้เจอคนที่ถูกใจนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีครอบครัวยังไม่มีแฟนหรือมีอยู่แล้วแล้วกำลังวางแผนที่จะลงหลักปักฐานนะครับช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้อย่างมากเลยครับที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าในช่องนี้เนี่ยอย่ามีเลข2นะครับเพราะว่า5กับ2เนี่ยเป็นศัตรูกันนะครับก็จะหมายความว่าคุณเนี่ยทำอะไรแล้วก็จะมีอุปสรรคครับแล้วก็กว่าที่จะผ่านพ้นไปได้เนี่ยก็ใช้เวลานานทีเดียวครับเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในแต่ละช่องเนี่ย1ปีเต็มทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกไว้เลยว่าถ้าใครไม่รู้เนี่ยถือว่า พลาดมากๆเลยสำหรับถ้ามีเลข 1 อยู่นะครับแล้วยังจำได้ไหมครับเมื่อสักครู่นี้ผมเพิ่งพูดไปว่า 1 ย้ายมาในวันที่ 14 เมษายนนะครับแล้วถ้าคุณมีเลข 1 อยู่ในช่องนี้อยู่ด้วยเนี่ยแล้วก็ 5 ย้ายมาวันที่ 19 เมษายนแบบนี้แปลว่าตลอดเวลา 1 ปีเต็มนะครับคุณจะมี 51 นะครับหรือว่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือครับต่อให้คุณไม่สนใจนะครับผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็จะมองเห็นคุณแล้วเขาก็จะอยากผลักดันช่วยเหลือคุณอยู่ดีนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็เป็นดาวที่ย้ายในเดือนเมษายนนี้ครับสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังงงอยู่นะครับผมขอแนะนำนะครับให้คุณเนี่ยเข้าไปเพิ่มเพื่อนทาง LINE นะครับโดยเพิ่มเพื่อน LINE @ซินแสครับกดปุ่มผูกดวงครับแล้วก็ใส่วันเดือนปีเวลาเกิดของคุณให้ครบถ้วนนะครับจังหวัดที่เกิดด้วยแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด456นะครับเพื่อที่จะได้อ่านดวงของคุณแบบเจาะจงเจาะลึกแล้วก็รู้รายละเอียดดาวที่จะมากระทบกัน มากกว่าที่ผมพูดไปในคลิปช่วงต้นด้วยนะครับใครที่งงนะครับก็ไปลงทะเบียนเรียบร้อยครับแล้วไม่ต้องกังวลครับอ่านดวงตัวเองแบบเจาะจงได้เลยครับเพราะว่าช่องของเราซินแสบาร์โค้ดชีวิตเราบอกดวงคุณแบบเจาะจงครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100% เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน add LINE เมื่อเข้าสู่หน้า Line ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลยเพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา